ตอนนี้ไปฟังหนุ่มภูผาเตชะณรงค์นะคะพูดเรื่องความเฮี้ยบของคุณพ่อสาวมิ้นท์ชาลิดากันหน่อยดีกว่าดูซิว่าจะเฮี้ยบสักแค่ไหน
ค่ะ
ก็คือว่าหลังจากที่สาวมิ้นท์นะคะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่อเนี่ยหวงลูกสาวมากๆ ถึงขั้นเคยสั่งห้ามเลยนะคะ
อืม
ว่าเวลาที่ไปเที่ยวไหนมาไหนกันสองคนเนี่ยห้ามโพสต์รูปคู่เด็ดขาด ล่าสุดค่ะไฮโซหนุ่มทายาทคนเล็กโบนันซ่าอย่างภูผาเตชะณรงค์นะคะ พี่ชายคนสนิทสนิทของสาวมิ้นท์ชลิดาเนี่ยเขาก็บอกว่าได้มีโอกาสพบกับครอบครัวของสาวมิ้นท์แล้ว แล้วก็ยอมรับเลยค่ะว่าช่วงแรกเนี่ยเกร็งมากเลย
ค่ะ
เกร็งกับคุณพ่อมากนะคะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คลายความเกร็งไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็อยู่ในกรอบและก็สายตาของผู้ใหญ่เสมอค่ะ ด้านสาวมิ้นก็ไม่ได้ให้คำแนะนำใด ๆนะคะ ในการเอาใจคุณพ่อ โดยเขาก็ทำตัวปกติในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเพื่อไม่ให้โดนผู้ใหญ่ติงค่ะ
ค่ะ
ท่านไม่ได้ดุแต่ว่าเหมือน ท่านก็ผู้ใหญ่แหละเราก็ให้ความเคารพมากกว่า ใช่ท่านก็คุยด้วยอะไรปกติอะด้วยความที่ว่าเป็นพ่อเนาะ เขาก็อาจจะดุดุหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบ เข้มๆอะไรเงี้ย
มีแอบไปขู่อะไรเราบ้างไหมคะ
ขู่ไม่มีขู่นะฮะยังไม่มีขู่ เราก็ทำตัวแบบปกติของเราแบบ ทำตัวให้ไม่ให้ผู้ใหญ่เขามาว่าเนาะ
เรียกว่าแฟน
ไม่ถืออย่างนั้นดีกว่าก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยดีกว่าไม่อยากไปเล่นกับมันมากกว่าคือ อยู่แบบนี้อยู่แบบไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเอาคำนี้มานิยายอะไรก็ได้คือ ให้แค่ว่ารู้สึกว่า อยู่แล้ว happy แค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นเพราะคุณพ่อออกตัวว่าหวงดุอะไรอย่างนี้เลยไม่กล้าใช้
อ๋อไม่ได้อย่างนั้นนะครับก็คือเอาความสบายใจดีกว่า
ส่วนภาพนี้เลยนะคะ ที่สาวมิ้นเนี่ยเขาอวดหุ่นในชุดว่ายน้ำขณะที่ไปเที่ยวพักผ่อนหนุ่มภูผาก็บอกว่าไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ขอยกเรื่อง limit ความเซ็กซี่เนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่สาวมิ้นเป็นคนดูแลก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ห้ามอะไรเนี่ยตนก็ไม่กล้าที่จะออกปากห้ามอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม
ถึงไม่ห้ามก็น่าจะแบบแอบห่วงเล็กๆแหละเนาะ
<chuckles> ห่วงสิแฟนน่ารักขนาดนั้น
แต่จริงๆเมื่อกี้พูดก็ยังแบบแอบมีเหมือนกลัวคุณพ่ออยู่เหมือนกันนะ
มีความเกรงใจค่ะเพราะคุณพ่อเขาหวงนะคะลูกสาวสวยใช
มีเขาเรียกว่ามีความเกรงใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
่